สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมพบกับผมยามเช้าๆครับผม วันนี้ก็วันอังคารนะผมเนาะ วันที่สิบหก พามาชมครับผม สังวานสีเหลืองออกเหลืองๆครับผม ส่วนสร้อยหางก็ยาวครับผมเนี่ย ยาวสวยครับผมเนี่ย เลี้ยงสวยเลยครับผม หางก็ออกสุดแล้วครับผม ส่วนต่อนิดหน่อยครับผม ดูด้านหน้าครับผม เปิดเปิดครับผม กดหน้ากดหลังครับผม ไว้แปดเดือน ด้านหน้าเปิดเสียงหันลิ้นลงตัดครับผม ส่วนเสียงเสียงเล็กครับผม แต่ว่าหันลิ้นครับผมเสียงหันลิ้นแล้วก็ลงตัดเสียงเล็กๆครับผม ถ้าเสียงกระชากก็ต่างหากครับผมอันนี้หันลิ้นลงตัดครับผม หนุ่มๆด้วยครับผม หล่อมากครับผมหล่อมากครับผม ก็สอบถามพูดคุยกันได้ครับผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปด กับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม ทาง เฟซบุ๊ก ก็ ทาง เฟซบุ๊ก ก็บ่าวบึงกาฬนอนนาเด้อครับผม รูปโปรไฟล์ก็เป็นรูป หน้าผมกับลูกสาวครับผม ก็พูดคุยกันได้ครับผม หล่อเลยครับผม นี่ครับผม สุดยอดเลยครับผมเสียงเหมือนเถื่อนครับผม ว้าวเสียงเล็กครับผมเสียงเล็กหล่อ เสียงเล็กครับผม สุดยอดครับผม ถ้าอยู่ป่านี่ใช่เลยครับผม เสียงเล็กๆครับผม เสียงเหมือนไก่เถื่อนครับผม นี่หันลิ้นลงตัดครับผมอันนี้คือเสียงหันลิ้นลงตัดครับผม ตั้งเปิดเปิด สร้อยหางสังวานยาวครับผม แล้วก็ กดหน้ากดหลังครับผม หน้ายับ ส่วนด้านหน้าก็หัวขวานครับผมสวยเลย สอบถามพูดคุยกันได้ครับผมกับบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม ว้าวสุดยอดครับผมเสียงสุดยอดครับผม ถูกใจผมเลยครับผมตัวนี้ ท่านที่ชื่นชอบครับผมอาจารย์ทุกท่าน สุดยอดครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ ที่รับชมและติดตามครับผมกับบ่าวบึงกาฬนอนนาก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเช่นเคยครับผม เดี๋ยวขอตัวไปทำธุระก่อนครับผม ก็จะพยายามจะทำให้ดีที่สุดครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนับสนุนครับผมกันเข้ามากับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับ